สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสวัสดีสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับช่องนานาชวนชิมจ้ามื้อนี้มาชวนกินข้าวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องวิถีคนอ้วนเนาะค่ะกินข้าวกินอ้วนๆพีๆไปนำกันล่ะค่ะพี่น้องอ่ามื้อนี้มีอาหารอีสานเด้อค่ะพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาจ้าพี่น้องน้ำพริกปลาร้าปลาทูปลาร้าจ้าพี่น้องเบิ่งหน้าตาสีสันน้ำพริกปลาร้าปลาทูเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นหยังจังเฮ็ดอันน้ำพริกปลาร้าปลาทูว่าติมื้อนั้นเคยเฮ็ดให้แฟนกินค่ะพี่น้องวันนี้อันเพิ่นติดใจเพิ่นว่าเอออยากกินน้ำพริกปลาร้าปลาทูอีกว่าซั่นว่าก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นกินจ้ะเฮ็ดแล้วก็มาทายมาทายให้มาชวนพ่อแม่พี่น้องกินนี่ล่ะค่ะพี่น้องแบบว่าอันแฟนก็เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายจ้ะพี่น้องมักกินพริกกินแจ่วอันพากินพาเพิ่นกินแต่ผักแต่ต้มหลายอันเพิ่นก็เบื่อเนาะค่ะพี่น้องก็เลยอันเออเพิ่นอยากกินน้ำพริกก็เลยเออตำให้เพิ่นกินแน่ล่ะจ้ะพี่น้องอันซุ้มผักซุ้มเครื่องเคียงเฮาก็มีบักเขือม่วงอะค่ะพี่น้องบักเขือตอแลบ้านเฮาล่ะจ้ะแล้วก็มีบักแตงอันนี้ก็มีผักชีจ้ะพี่น้องอันนี้ก็สลัดกับแครอทค่ะพี่น้องบัดนี้ขาดบ่ได้เลยเข้ากันจ้ะพี่น้อง ปีกไก่ทอดกรอบจ้าพี่น้องทอดกรอบๆฮ้อนๆอยู่เลยค่ะพี่น้องนี่มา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 กินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆอยู่จ้าพี่น้องข้าวเหนียวก็เป็นติบเลยค่ะพี่น้องมามากินนำกันเด้อ วิถีคนอ้วนจ้ะพี่น้องพากินข้าวอีกแล้วจ้า พากินแตะผัดตะมีหลายกะอัน เบื่อเนาะค่ะพี่น้องกินแตะผัดแต่อันนี้หลายน่ะนะกินอาหารอีสานบ้านเฮาจักเทื่อแน่ซั่นดอก กันโดนๆเทื่อจังสิได้เฮ็ดเพราะว่าน้านี่เป็นคนบ่ถนัดกับข้าวกับข้าวลาวๆเด้อจ้ะพี่น้องเว้าง่ายๆน้านี่ก็จะเน้นซุ้มผัดกะเพราซุ้มต้มแกงจืดจังซี่จ้ะพี่น้องกับข้าวลาวๆก็จะส่วนหลายก็ซุ้มลาบซุ้มอันพริกแจ่วส่วนหลายก็จะเป็นแฟนเฮ็ดจ้ะพี่น้องอันนี้เพิ่นบ่อยู่จ้ะเพิ่นไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดไว้ท่าเพิ่นค่ะพี่น้องเฮ็ดเราก็มาอัดจ้ะ อ่ะซิมซิมข้าวเหนียวคุยด้วยเนาะค่ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเองค่ะพี่น้อง อืมแซ่บ มะเขือก็กรอบกรอบจ้ะพี่น้อง มาแล้วจ้ะมากินนำกันเด้อ พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้า กินพริกกินแจ่วก็ต้องเน้นอัน เน้นผักเน้นนี่เนาะค่ะพี่น้อง อืม ปีกไก่ทอดกรอบทอดร้อนๆอยู่จ้ะพี่น้อง อืม นี่ก็มักมักไว้หลายชั่วโมงจ้ะพี่น้อง จับค่ะ ชวนกินอาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อืม ครับ มาเด้อจ้ะมามา แฟนไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องเลิกค่ำพุ่นละ อืม ปีกไก่กับนัวนัว ข้าวเหนียวคุยเลยจ้ะพี่น้องแซ่บ ฝนกะสิตกฟ้าฮ้องฝนกะสิตกค่ะพี่น้องช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะค่ะดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆนะคะพี่น้อง ขับขี่กะ ปลอดภัยจ้ะพี่น้อง ระมัดระวังในการขับรถเนาะค่ะ ฝนตกถนนลื่นจ้ะพี่น้องอันตราย ช่วงนี้ฝนตกดุจ้ะพี่น้อง สองสามมื้อตกติดต่อกันแล้วจ้ะ อืมครับ อืม ปีกไก่ทอดกรอบ กินจังไดก็แซ่บอ่ะจ้ะพี่น้องวิธีคนอ้วนอ่ะ โดนๆเทื่อกินก็แซ่บอยู่ได้นี่ อืม เฮ็ดออกกัน ใส่น้ำปลาร้า นัวๆจักหน่อยจ้ะพี่น้องแซ่บ อืม กินซ้ำนี่ก็แซ่บอยู่เนาะ แซ่บ หิวข้าวจ้ะพี่น้อง เฮ็ดถักกันแล้วก็มาอันทายเลยจ้ะ กินพริกกินแจ่วเน้นผักหลายๆเนาะค่ะพี่น้องแซ่บ ซื้อเอาก็บ่ค่อยถึกปากจ้ะพี่น้อง มันคือเราเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ อืม ปีกไก่ ทอดกรอบๆจ้ะพี่น้องแซ่บ อืม ครับนะ อืม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะพี่น้องเข้ากันหลาย กินจั่งไหนก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา มาเด้อจ้าพี่น้อง น้ำพริกปลาร้าปลาทู แซ่บๆจ้า อืม กินผักหลายๆจ้ะพี่น้องแซ่บ คุยเอาเลยจ้ะพี่น้องข้าวเหนียว คุยเอา อืมครับ อืม ครับครับ แห้งกินแห้งแซ่บจ้ะพี่น้อง มะเขือกับกรอบกรอบ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไอ้ท้ายโดนเดี๋ยวเดี๋ยว เวลามันจะอันโดนจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้าฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้ช่องนานาชวนชิมแนะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ